ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นคงเป็นร่างจริงของเขาสินะ ถ้างั้นก็มีแต่ต้องลองเอามีดบินนี้ทำลายดู เพื่อเสี่ยวยีและเจ้าตัวน้อยข้าพร้อมเสี่ยงทุกอย่าง พลังไม่ธรรมดาเลยมีดเล่มนี้ ป้องกันได้ไปอีกทาง มีเลี้ยวได้ด้วย ถ้าหากมีดเล่มนี้ไปโดนดาบเข้า ถ้าไม่ดีแน่ คิดจะทำลายร่างต้นงั้นเหรอ เยอะมาก ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าไม่สามารถทำลายดาบนี้ได้ หายไปไหนแล้ว ต่อให้ใช้วิชาอำพรางกายก็ไม่น่าลบกลิ่นและลมหายใจไปได้ อีกคนหนีไปได้ แต่ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าหนีไปอีกคนแน่ แรงกว่าเดิม อึก ข้างในมิติตา เจ้าทนต่อสู้ไปก่อนนะ ข้าเข้ามาหาวิธีในนี้ก่อน ไงมนุษย์ซื่อบื้อ เข้ามาทำอะไรในนี้อีก นี่มันเป็นเวลาพักผ่อนของข้า รีบกลับออกไปได้แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าก็ดูอยู่ ฮ่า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  เจ้ามันกระจอกอ่อนแอเกินไป จริงเหรอ ข้าเนี่ยนะ ยอมรับก็ได้ แล้วถ้าเป็นเจ้าล่ะ จะทำยังไง โอ้ย มันง่ายมาก แค่ทำลายร่างจักรพรรดิก็สิ้นเรื่อง ไอ้วิญญาณดาบกิ๊กก๊อกไม่ได้มาแตะตัวข้าหรอก จริงเหรอ ขอบใจเจ้ามากนะ เจ้าสิงโตน้อย นี่เจ้ามาหลอกถามข้าเหรอ แหก คู่ต่อสู้ของเจ้าอยู่ทางนี้ตั้งหากล่ะ หนีไปได้แล้วทำไมถึงยังกลับมาอีกกัน ข้าอยากจะขอคุยกับท่านผู้อาวุโสอีกสักรอบจะได้ไหม ข้าก็อยากจะรู้จริงๆว่าถึงกับยอมมาเสี่ยงเพื่อพูดว่ามา แค่แค่ต้องการของเพื่อปราบผีตนนั้น ถ้าท่านไม่ยอมท่านตายขึ้นมาจะโทษข้าไม่ได้นะ โว้ว เจ้ามีความสามารถฆ่าข้าได้อย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าสู้ตรงๆ เจ้าไม่ใช่คู่แข่งของท่าน แต่ข้าข้าทำลายร่างศพในตู้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถ้าเจ้าทำเช่นนั้น ข้าจะล่าเจ้าต่อให้สุดขอบโลกก็ตาม ข้าก็ไม่ต้องการทำเช่นนั้น ข้าต้องการของเพื่อไปปราบผีร้ายตัวนั้นเท่านั้น ก็ได้เพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ ถ้าเจ้ายังโลภกลับมาขู่ข้าอีก ข้าจะไม่ปราณีเจ้าแล้ว ขอบคุณท่านผู้อาวุโสแห่งวิญญาณดาบมาก ข้าถามอีกอย่าง ทำไมท่านถึงอยู่มาหลายพันปีได้ ข้าก็แค่พลังงานรูปแบบหนึ่งที่คอยทำตามคำสั่ง ไม่แก่ ไม่หิวข้าว ไม่ง่วงนอน ขอบคุณท่านมาก ข้าจะไม่รบกวนอะไรท่านอีกแล้ว มันเป็นเข็มกลัดที่ไหลเวียนไปด้วยพลังงานมหาศาล รอข้าก่อนเถอะไอ้ผีบัดซบ ถ้าจักรพรรดิอยู่ เขาคงไม่ยินยอมให้ใครใช้วิญญาณชั่วของเขาไปในทางที่ไม่ดีแน่ แล้วพวกเราจะออกจากที่นี่ไปฆ่าผีตนนั้นได้อย่างไร ดูท่าแล้วคงจะต้องทำลายกำแพงหิน ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ข้าสัมผัสถึงพลังวิญญาณของทั้งสองได้ หรือว่าเขายังไม่ตาย ไม่นะ หรือว่าพวกเขาตายแล้ว กลายเป็นดวงแก้ววิญญาณเช่นนี้ อยากจะฆ่าเหลือเกิน มีเหยื่อมาแล้ว ผีอย่างเจ้าไม่สมควรที่จะมีตัวตนอยู่ในโลกแห่งนี้ อยากฆ่าเหลือเกิน พลังงานวิญญาณส่วนหนึ่งเป็นของจักรพรรดิแต่ที่เหลือไม่ใช่ ว่าแต่เจ้าสามารถทนรับการโจมตีได้นานแค่ไหน ได้ยินที่ข้าถามไหม บ้าบอ รีบมาช่วยกันเลย ถึงผู้เลี้ยงผีตนนี้ หากผีตนนี้ถูกปล่อยออกมา มันจะมีแต่หายนะ มันไม่ใช่เวลาที่จะมาพูด รีบเข้ามาช่วยกันก่อนเร็ว หิวเหลือเกิน ข้า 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 ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ฟิว อาข้าต้องแข็งแกร่งกว่านี้ พลังจงไหลเข้ามาอีก ต่อให้ต้องแลกด้วยวิญญาณข้าก็ยอมแกลกแกลกแกลกโซ่วิญญาณขาดได้ไง ปรึบ รีบลงมือจัดการมันเร็ว ตูม ตูม อู้ เดี๋ยวนะ นั่นมันเย่เฉินเหรอ พลังวิญญาณอะไรกัน แข็งแกร่งมาก ตอนนี้กำลังปกคลุมร่างเย่เฉินอยู่ เปรียเปรียเปรีย ตูม ปัง พลังมีดบินเล่มนั้นลึกลับมาก คิดไม่ถึงว่าจะมีสิ่งนี้อยู่ภายใน ต่อให้ผีตนนี้ได้รับบาดเจ็บจากเข็มกลัดจักรพรรดิ ข้าเองยังไม่สามารถซัดผีตนนี้ให้กระเด็นไปไกลได้เช่นนี้เลย เปรียเปรียเปรีย เจ้าตัวน้อย เสี่ยวยี่ ว่าแต่พวกเขาคือใครกัน ซวยแล้ว เย่เฉินโดนพลังลึกลับควบคุมสติไปแล้ว ฆ่า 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 นั่นไงล่ะ เริ่มหันมาฆ่าพวกเดียวกันแล้ว จะให้ข้าดูเจ้าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้เสียด้วย กำลังตกอยู่ในภวังค์ ถ้าไม่รีบดึงกลับมาจะเสียสติ จนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ตลอดกาล ข้าคือใครกัน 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 อ้า ข้าคือเย่เฉิน ตูม เกิดอะไรขึ้น ฟิว ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ฟิว ปัง ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าตอนนี้ต้องเกิดภัยพิบัติเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาแน่ หลับให้สบายนะ เจ้าจะได้ไม่ทรมาน เจ้าตัวน้อย ข้าจะฆ่าเจ้าตอนนี้ไม่ได้ ยังมีสัญญาห้าปีที่ได้กล่าวเอาไว้ ข้ายังอยากจะรู้ว่าเมื่อถึงตอนนั้น ใครจะแพ้หรือใครจะชนะ เมื่อถึงวันนั้น ข้าจะมานึกเสียใจทีหลัง หรือไม่ว่าทำไมไม่ฆ่าเจ้าวันนี้ ขอบคุณมาก ในเวลานั้นเจ้าตั้งใจสละชีวิตเพื่อเขาใช่ไหม ใช่แล้ว ทำไมกันนะ ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน รู้ตัวอีกทีก็ตายไปแล้ว สิ่งสุดท้ายที่มีให้คือความรู้สึกดีๆ ที่ส่งให้ไปเสมอ ขอโทษนะ เสี่ยวยี ตอนนี้ฉันปล่อยพี่เย่เฉินตายไม่ได้ ไว้เดี๋ยวจะไปตามหาวิญญาณเจ้านะ ดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ฉันไม่สามารถอยู่ด้วยได้ตลอดเวลา ไว้เจอกันใหม่นะ ฟิว เปรีย เปรีย เจ้าตัวน้อย เสี่ยวยี เจ้าตัวน้อย ไม่ว่านานแค่ไหน ข้าก็จะรอเจ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมรู้สึกปวดหัว นางไปไหนแล้ว ข้ายังไม่ได้ขอบคุณนางเลย เกิดอะไรขึ้นกับตัวข้า รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังครั้งยิ่งใหญ่ พลังข้าเพิ่มมามหาศาลมาก ไหนข้าขอลองทดสอบหน่อย ฟิว ฟิว ณ ห้วงมิติวิญญาณ รีบทำความเคารพครูเจ้าซะ วันนี้เจ้าโชคดีที่ชายชราอย่างข้ายอมรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ ทำความเคารพครูคืออะไรเหรอ เจ้ามันโง่หรือไม่รู้กันแน่ มันคือการไหว้และเคารพผู้ที่จะถ่ายทอดและสั่งสอนวิชาให้ ก็จบมาแล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่านผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย